มีคำตอบทำไมผีเอาเดอยองไม่เอาเนเวส
Suzuki Swift Power You Up เร้าใจตั้งแต่แรกเห็น แรงเต็มพลัง ทุกการเดินทาง ทดลองขับด้วยตัวคุณเองที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศ หรือเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซีโอ ดอท ที เอช
อืมจานแล้วทำไมไม่เอารูเบนเนเวสล่ะเออนะครับผมรูเบนเนเวสก็มีทำไมไม่เอาเพราะอะไรทำไมไอเดอยองมันไม่มีใจเอาเดเวสมันมีใจกว่าอะไรนู่นนี่นั่นแล้วมีใจผมเคลียร์แล้วนะผมไม่พูดต่อแล้วแต่ผมจะมาพูดให้ฟังว่าทำไมเขาถึงเอาแฟรงกี้เดยองทำไมถึงเขาไม่มองรูเบนเนเวสนะครับซึ่งมันเป็นเหตุผล ที่เข้าใจได้ไม่ยากเลยครับซึ่งผมจะพูดตรงนี้นะครับว่าทั้งรูเบนเนเวสทั้งอ่าแฟรงกี้เดยองเนี่ยเป็นนักเตะคุณภาพทั้งคู่นะครับแล้วก็เล่นสไตล์คล้ายๆกันครับเป็น holding midfield เหมือนกันนะครับแต่เราต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะครับว่าถึงแม้นักเตะจะเก่งผมว่าในระดับความเก่งเนี่ยผมว่าไม่ต่างกันมากครับเดยองกับเนเวสเนี่ยไม่ต่างกันมากแต่สิ่งที่ต่างสิ่งที่ทำไมเทนฮากจะต้องเอาแฟรงกี้เดยองเพราะเขาไม่ต้องมานั่งปรับจูนไม่ต้องมามานั่งปรับวิธีการนะครับหรือให้รูเบนเนเวสเนี่ยมาปรับตัวกับระบบการเล่นเขาครับสิ่งที่มันต่างกันเลยครับรูเบนเนเวสเนี่ยถ้ามาเล่นระบบเทนฮากเนี่ยต้องปรับตัวเยอะเลยครับเพราะเขาไม่เคยเล่นระบบ total football ของเทนฮากมาก่อนนะครับเขาไม่เคยเล่นระบบบอลแบบนี้ต่างกับแฟรงกี้เดยองเนี่ยเล่นได้สมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะกับแผนของเอริกเทนฮากอยู่แล้วตอนอยู่อาแจ็คไม่ต้องมานั่งปรับมันจะได้ร่นเวลานะครับนะแทนที่เราต้องมานั่งเสียเวลามานั่งปั้นมานั่งจับปูใส่กระด้งนะฮะให้มาเล่นแผนเทนฮากแม่งเกือบทุกตัวเนี่ยหรือเอารูเบนเนเวสมาก็ต้องปรับอีกเนี่ยกับคุณเอาแฟรงกี้เดยองมาเนี่ยไม่ต้องปรับอะไรเลยมันคิดได้ไม่ยากครับถ้าคุณเป็นผู้จัดการทีมคุณเป็นโค้ชเนี่ยคุณมองในมุมโค้ชสิคุณจะเลือกใครอ่ะก็ไม่ยากอยู่แล้วนะครับและเหตุผลคืออะไรครับเหตุผลคือมันไม่ใช่เพียงแค่แฟรงกี้เดยองมาเนี่ยจะเป็นตัวแกนเป็นตัวอ่าตัวหลักให้เอริกเทนฮากอย่างเดียวนะแต่มันจะส่งผลให้ผู้เล่นคนอื่นที่ไม่เคยเล่นระบบเทนฮากด้วยนะครับ เพราะตำแหน่งนี้แม่งคือกระดูกสันหลังของทีมนะครับเพราะเป็นตัวตั้งบอลตัวขึ้นเกมตัวออกบอลนะครับตัวควบคุมจังหวะเกมเนี่ยนะครับตัวเนี้ยสำคัญมากในระบบเทนฮากซึ่งมันคือแฟรงกี้เดยองเข้าใจไหมครับทีนี้เข้าใจหรือยังว่าทำไมเขาถึงเอาเดยองไม่เอาเนเวสเพราะเนเวสเก่งเหมือนกันแต่ก็ต้องปรับวิธีการเล่นกับระบบเทนฮากแต่แฟรงกี้ไม่ต้องปรับไงและอีกอย่างหนึ่งที่ผมบอกคืออะไรแฟรงกี้เดยองเนี่ยนอกจากที่เขาไม่ต้องปรับไม่พอนะครับเขาจะช่วย support ช่วยหนุนช่วยทำให้คนอื่นเนี่ยจูนในระบบเทนฮากได้ง่ายขึ้นเพราะเขาเป็นตัวแกนหลักอยู่ตรงกลางเขาเป็นตัวควบคุมจังหวะเขาเป็นตัว control เกมเข้าใจไหมครับนี่คือสาเหตุหลักทำไมถึงเราต้องเอาเดยองให้ได้เลยเพราะมันสำคัญมากพูดง่ายๆมันคือกระดูกสันหลังของแผนการเล่นเทนฮากครับแฟรงกี้เดยองอ่ะเข้าใจหรือยังเออมันไม่ใช่ว่าเอาใครมาเล่นก็ได้เข้าใจไหมครับใช่ครับเอาใครมาเล่นได้แต่คุณก็ต้องรอหน่อยนะให้เขาให้เล่นได้ดีในระบบการเล่นใหม่ๆเข้าใจป่ะเพราะเนเวสไม่เคยเล่นระบบแบบเทนฮากอ่ะเข้าใจป่ะครับเออแต่คุณได้แฟรงกี้เดยองมาคุณไม่ต้องมานั่งปรับอะตรงเนี้ยเข้าใจไหมครับรูเบนเนเวสนี่ต้องใช้เวลาครับมันก็ต้องใช้เวลาเหมือนกับคนอื่นในทีมชุดเนี้ยของแมนยูไนเต็ดเนี่ยพวกแรดฟอร์ดพวกโรนัลโดพวกบรูโน่อ่าแม็กควายลินเดเลฟพวกนี้ต้องปรับหมดถ้าเนเวสมาก็ต้องมาปรับอีกคนนึงอีกอ่ะมันจะทำให้เราเริ่มหรือสร้างทีมได้ช้า
แต่กลับกันถ้าคุณได้เดยองมาเนี่ยตัวนี้ไม่ต้องปรับเลยครับใช้ได้เลย แล้วก็มีตัวที่เราคาอยู่เนี่ยที่เราจะกลับมาจากยืมตัวจากเอลสตันนี่คือดอนนี่ฟานเดอเบกเนี่ยจะช่วยอีกคนนะมันจะทำให้เร็วขึ้นในการสร้างทีมในการบิวทีมขึ้นมาในการเล่นระบบของเทนฮากเข้าใจไหมครับมันไม่ใช่ว่าเราจะเอาใครมาก็ได้เราต้องดูด้วยเราเอาใครมาที่มันเหมาะสมกับระบบของเทนฮากด้วยที่มันทำให้เราเริ่มทีมได้เร็วขึ้นอยากได้แชมป์เร็วๆเนี่ยคุณก็ต้องให้เขาเสริมตัวที่เขาต้องการไม่ใช่อยากใจอยากที่เราอยากได้มันไม่ใช่นี่มันคือฟุตบอลของจริงครับนะฮะเพราะสุดท้ายเราก็ต้องอยากได้คนที่เล่นในวิธีการของเราได้เป๊ะๆมาก่อนมาช่วยไม่ใช่แม่งไม่เคยมีใครเล่นระบบกูได้เลยสักคนเนี่ยกูนั่งปั้นนั่งจับปูใส่กระด้งแม่งทั้งทีมผมว่ามันก็เป็นอะไรงานที่ยากแล้วก็ช้าในการเริ่มต้นในการสร้างทีมนะครับบางคนบอกไอ้จานรูเบนเนเวสคุณเคยกับฟรีเมียร์ลีกใช่ครับคุณเคยกับฟรีเมียร์ลีกผมไม่ได้เถียงนะคุณเคยใช่ครับแต่คำถามคือคุณเคยกับแผนเทนฮากเขาหรือเปล่าเข้าใจปะอย่าลืมเราเล่นด้วยวิธีการของเทนฮากนะครับเข้าใจไหมครับเราไม่ได้เล่นวิธีการของวูฟแฮมตันเข้าใจไหมเราไม่ได้เล่นวิธีการของวูฟแฮมตันโค้ชของวูฟแฮมตันชื่อบรูโน่ลาสเราไม่ได้วิธีการของบรูโน่ลาสนะเราเล่นวิธีการของเทนฮากคุณจะเป็นใครอ่ะคุณก็ต้องมาเล่นตามระบบของเขาอยู่ดีอ่ะนะครับผมเออฉะนั้นเคลียร์นะครับว่าทำไมเอริกเทนฮากถึงอยากได้แฟร้งกี้ เดยองมากกว่ารูเบน เนเวสมันชัดเจนอยู่แล้วครับมันตอบโจทย์กับวิธีการหรือว่าเป็นตัวแกนหลักหรือกระดูกสันหลังหรือวิธีการเล่นของแท็กติกของเอริกเทนฮากเขานั่นเองแต่ถ้าเราสมมุตินะผมเสริมให้นิดนึงแต่ถ้าเราไม่ได้แฟร้งกี้ เดยองจริงๆนะถ้าเราไม่ได้จริงๆอ่ะแน่นอนก็อาจจะเป็นรูเบน เนเวสที่จะเป็นเป้าหมายก็ได้ครับเพราะมันคือตำแหน่งเดียวกันแต่ก็ต้องแน่นอนครับก็ต้องเอารูเบน เนเวสมาปรับกับวิธีการเล่นเทนฮากซึ่งมันก็ต้องเสียเวลาอยู่ดีอะนะครับแต่มันก็ก็ต้องเอาอะครับเข้าใจปะเออนี่คือกรณีที่เราไม่ได้เดยองนะแต่ถ้ามีโอกาสที่ได้เดยองเนี่ยผมเชื่อว่าเดยองไงก็เป็นเป้าหมายเบอร์หนึ่งของเทนฮากแน่ๆอยู่แล้วนะไม่ใช่รูเบน เนเวสแน่นอนถ้าผมเป็นเทนฮากผมก็เอาอย่างนั้นนะเข้าใจปะผมก็ต้องเอาตัวที่กูเคยใช้กูรู้ใจกูไม่ต้องบอกอะรู้อยู่แล้วต้องเล่นแผนกูยังไงมาก่อนนะครับไม่ต้องมานั่งสอนไม่ต้องมานั่งปั้นแล้วอะ